พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม Acer พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ Acer พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ครับมาดูครับ ดู YouTube นะครับ เชื่อมต่อจากกล่องนะครับนี่ครับกล่อง Android นะครับ ดูครับชัดเจนทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับดูชัดเจนทีเดียวนะครับนี่ครับ ฉายจอสามเมตรกว่าๆนะครับ ชัดมากนะครับดู YouTube นะครับ ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้สำหรับ Acer ตัวนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะครับ สวยนะครับตัวนี้ครับสีขาวแล้วก็สวยงามนะครับ สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งเลยนะครับ ความละเอียด เอส วี จี เอ นะครับแปดร้อยคูณหกร้อยนะครับ มาดูมุมมองไกลๆนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับขนาดมีแสงไฟนะครับแสงไฟที่เปิดมารบกวนนี่ยัง ยังชัดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีแสงไฟดูครับ ดูครับมีแสงไฟมานี่ยังชัดเลยนะครับดูครับ ดูครับแจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่ครับนี่คือ Acer นะครับ พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ความละเอียด สามพัน ลูเมนนะครับนี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับ สามพัน ลูเมนตัวนี้ สำหรับ Acer ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่ครับ ทดสอบนะครับฉายด้วยจอหนึ่งร้อยห้าสิบนิ้วนะครับสามเมตรกว่าๆนะครับ สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปดนะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ